กินเที่ยว around the world กินเที่ยว
ช่วงเฮียซ้งเล่งหงชวนชิม สนับสนุนโดย น้ำดื่มสยาม ซักอึกไหม ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดี มีประโยชน์ ราคาย่อมเยา หาซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาฟูทุกสาขา เครื่องดื่มชาดอกคำฝอยชนิดซองแช่ ตราบ้านสมุนไพรรสชาติดี มีประโยชน์ มีจำหน่ายที่ท็อปบิ๊กซีคาฟูและโกลเด้นเพรสทุกสาขาภัตตาคาร songlenghong พระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า สี่สิบห้า ปี ครับท่านผู้ชมครับแหมรู้จักที่ช้อปปิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รู้จักที่ไหว้พระของฮ่องกงไปครบสามวัดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับมาฮ่องกงนอกจากช้อปปิ้งไหว้พระและอย่างหนึ่งที่กรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปนี้คาดหวังว่าจะไปกินข้าวกันให้อร่อย แต่ไม่ใช่เป็นร้านหรูแบบเลิศหรูอลังการนะครับ เพราะทริปนี้เรามาเพื่อที่จะค้นหาร้านอาหารอร่อยแบบห้องแถวต้นตำรับของฮ่องกงกันครับ ไปร้านแรกเลยดีกว่าครับ ร้านแรกที่เฮียซ้งจะแนะนำในวันนี้นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมครับ ไปรู้จักกับสิ่งหนึ่งที่คนฮ่องกงทำได้โด่งดังมาก เรียกว่าไปที่ไหนในทั่วโลกเลยนะครับ เมนูนี้ใครๆก็หลงไหลมาก ก็คือหมูแดงครับผมเฮียซ้งจะพาไปรู้จักกับร้านหนึ่งครับ ชื่อว่าร้านเหรียญทองนะครับ หรือกิมไป ร้านนี้ชนะเลิศการแข่งขันประกวดหมูแดงเนี่ยนะครับ จนได้รับสมญานามว่าชาซิวหว่อง ก็คือ ราชาแห่งข้าวหมูแดง หรือราชาแห่งหมูแดงครับ ครับท่านผู้ชมครับร้านนี้นะครับเป็นร้านที่คนไทยต้องชอบมากๆเลยครับ ร้านหมูแดงหรือชาซิวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกำชอยนะครับ ร้านที่ได้รางวัลเกี่ยวกับอาหารสุดยอดของฮ่องกงครับ คนฮ่องกงเขาเรียกร้านนี้ว่าชาซิวหว่องนะครับ ก็คือราชาของหมูแดง ร้านนี้เป็นที่นิยมของคนฮ่องกงแถบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามันน่ากินขนาดไหนครับ ครับดังมากๆของร้านนี้ครับก็คือหมูแดงครับเขาบอกว่าเขาเป็นท่านอ๋องของหมูแดง ที่สำคัญครับหมูแดงที่นี่ได้รางวัลแบบโอ้โหมากมายเลยนะครับ คนที่ผ่านไปผ่านมาแถบนี้ต้องมาห่อกลับไปฝากคนที่รักที่บ้านด้วย นอกจากหมูแดงแล้วยังมีเป็ดย่างนะครับ มีไก่นะครับ ถ้าหากท่านมีเวลาว่างก็เดินมาหาของกินที่ร้านนี้ได้ครับ ร้านกำชอยครับ อิ่มอร่อยกับหมูแดงของร้านเหรียญทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมเดินทางมาที่ฮ่องกงนะครับ มีอีกหนึ่งอย่างที่คนฮ่องกงทำแล้วก็ดังสุด เรียกว่าทั่วโลกใครๆก็รู้จักก็คือบะหมี่ครับ ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าบะหมี่ของฮ่องกงเนี่ยนะครับจะเป็นหมี่ซึ่งมีไข่เส้นเล็กๆนะครับเหมือนกับ angel hair ของฝรั่งแล้วแต่ที่สำคัญครับหมี่ของคนฮ่องกงเขาได้ชื่อว่ากรอบเหนียวนุ่มรวมกันอยู่ในนั้นเลย ร้านแห่งนี้ครับชื่อว่าร้านเล้งกี่นะครับหรือว่าหลงเกนะครับร้านนี้เป็นร้านประจำของผมเองครับ ทุกครั้งที่ผมเดินทางมา ผมต้องมารับประทานบะหมี่ กับเกี๊ยวลูกโตๆที่ร้านนี้ทุกครั้งไปชมภาพกันเลยครับ
ที่ทั่วโลก
ตอนนี้อยู่ฮ่องกงแน่นอนอาหารที่เราจะแนะนำวันนี้ก็ต้องเป็นอาหารสุดฮิตของฮ่องกงนั่นคือบะหมี่เกี๊ยวนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมเดินทางมาที่นี่นะต้องสั่งให้ได้ก็คือนี่บะหมี่เกี๊ยวแต่ว่าเรามาว่ากันที่เกี๊ยวก่อนนี่ครับดูเกี๊ยวของเขากับหน้าผมไหมครับโอ้โห เกี๊ยวข้างในนี่เป็นไส้กุ้งนะแล้วก็บอกได้เลยว่าใครมาที่นี่กินครั้งเดียวติดใจแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าทำไมมาทุกครั้งต้องมากินที่นี่ทุกครั้ง ร้อน อือหือ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า กุ้งของที่นี่ เป็นตัวนะครับเป็นตัวเป็นตัวเลยนะครับ ไม่ใช่แบบบ้านเราแหมเป็นแบบ baby baby อืม อร่อยมาก อือหือ เอาพี่มาผลด้วยมั้ย เอาละ อืมโอ้โห แถมด้วยกรอบด้วย โรงงานที่นี่นะครับ หมี่ของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่า มันมีกลิ่นไข่ที่สดมากเลย แล้วก็เส้นของเขาเนี่ยมันจะกรอบมาก แตกต่างจากบ้านเราแบบมากเลยล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านผู้ชมเดินทางมาที่นี่นะมากินบะหมี่เกี๊ยวร้านนี้รับประกันว่าอร่อยแน่นอนและเฮียซ้งเล่งหงแนะนำมาตลอดจนคนไทยเดินทางมาฮ่องกงทุกครั้ง จะกินร้านนี้ก็คือร้านหลงเก ครับเป็นยังไงบ้างครับร้านบะหมี่ชื่อว่าร้านหลงเกนะครับแต่สำหรับเฮียซ้งทุกครั้งที่เขียนหนังสือหรือเล่ารายการวิทยุหรือจัดรายการทีวีผมจะตั้งชื่อให้เขาครับชื่อว่าบะหมี่สามร้อยปีครับ เหตุผลเพราะว่าอะไรครับคนขายบะหมี่ของที่นี่นะครับมีทั้งพี่น้อง สามสี่ คนรวมกันนะครับอายุรวมกันประมาณสักสามร้อยปีเห็นจะได้แต่ที่สำคัญโอ้โหไปทุกครั้งคนล้นร้านทุกครั้งเลยครับเรียกว่าแฟนๆของเฮียซ้งเล่งหงเนี่ยอ่านจากหนังสือหรือดูจากทีวีไปฮ่องกงเองก็เดินทางไปรับประทานที่ร้านแห่งนี้ครับมีอีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำแล้วก็เป็นเมนูพิเศษของทริปทัวร์ทริปนี้ก็คือการไปกินเนื้อตุ๋นครับสำหรับคนที่ชอบแล้วก็หลงไหลในเนื้อตุ๋นนะครับผมบอกได้เลยว่าเนื้อตุ๋นของคนฮ่องกงแตกต่างกับเนื้อตุ๋นของคนไทยแบบสิ้นเชิงเลยครับข้างๆของร้านหลงเกที่ขายบะหมี่เกี๊ยวที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับมีอีกร้านหนึ่งครับชื่อว่าร้านซานเกครับอยู่ติดกันเลยครับร้านแห่งนี้ขายเนื้อตุ๋นครับโอ้โห มีทั้งเนื้อตุ๋นเนื้อสดเนื้อติดมันตุ๋นไส้ตุ๋นกระเพาะตุ๋นทุกอย่างของเนื้อวัวตุ๋น อร่อยอย่างนี้กินแล้วลืมเนื้อตุ๋นที่บ้านเราเลยครับที่ร้านแห่งนี้ อร่อยมากเพราะว่าอะไรฮะเขาทำสดๆทุกวันและที่สำคัญมีคนจากทั่วเกาะฮ่องกงเดินทางมากินเนื้อตุ๋นร้านนี้ทุกวันเลยไปชมภาพความยั่วยวนแล้วก็ความน่ากินของเนื้อตุ๋นร้านซานเกกันครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราไปหาเนื้อตุ๋นอร่อยๆของคนฮ่องกงกินกันครับที่นี่เขาเรียกว่าเงาหลำครับร้านนี้ครับชื่อว่าร้านซานเกครับไปกินกันครับ
เที่ยว around the world กินเที่ยว
เวลาผมมาที่นี่นะครับผมจะชอบสั่งเนื้อตุ๋นที่นี่มากินครับเนื่องจากที่นี่ตุ๋นเนื้อได้นุ่มมากนะครับลองดูว่ายังนุ่มเหมือนเดิมหรือเปล่า ไม่ได้นุ่มอย่างเดียวครับ หอมด้วยโอ้โหท่านผู้ชมครับขอบอกว่านอกจากเนื้อตุ๋นแล้วนะครับ เอ็นตุ๋นของที่นี่ ดูนะครับชิ้นใหญ่เบิ่มเทิ่มเลย อร่อยสุดๆ เวลาเราเคี้ยวเข้าไปนะครับ มันจะเด้งดึงแบบสัมผัสตัวเอ็นเลยนะครับ อร่อยมากครับมีความสุขมากๆเลยกับการกินเงาหลำที่ ฮ่องกงนะครับ แม่วันนี้กินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์พาท่านผู้ชมไปเที่ยวจนสนุกสนานแล้วครับเสียดายครับเวลาดีๆของเราหมดแล้วนะครับต้องขอขอบคุณครับภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองที่เรียกว่าพาพวกเราไปเที่ยวถ่ายรายการทุกมุมสวยๆของร้านแห่งนี้เลยนะครับที่สำคัญครับที่ร้านแห่งนี้ครับห้าโมงเย็นถึงทุ่มครึ่งนะครับมีเทศกาลเป็ดปักกิ่งราคามหัศจรรย์จากหกร้อยบาทเหลือเพียงสามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณครับลิสซิ่งกสิกรไทยครับไดมอนด์ชายฮอลิเดย์ครับน้ำดื่มสยามครับชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรปิดท้ายด้วยภัตตาคารเล่งของพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองครับภัตตาคารของครอบครัวผมเองครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลากินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์กับผมครับเฮียซ้งเล่งหงต้องลาไปแล้วล่ะครับสวัสดีครับ แล้วไปพบกันที่ฮ่องกงนะครับ